นี่ได้แล้วได้แล้วชนะแล้ว เอาเจ้าฝั่งไหน ไปทางนี้ เอาเอามาเราจอจะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ รอบแรกนะครับ อากูมาอยู่ฝั่งนี้นะครับเอาเรื่องละมาอากูมาทางนี้ครับ อากูมาทางนี้ครับผม
เปลี่ยนแดนครับเปลี่ยนแดนบ้านอากูอยู่ทางซ้ายมือนะซ้ายมือของโฆษกนะครับตรงนู้นพระยาภัย ขวามือนะครับ
อ่าอยู่ทางไหนก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะได้สลับอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวครับ
ที่โป้แท้แข็งมาไม่รอ
ที่กลัวคือคือหัวใจนะครับ นะครับ
ที่โป้ที่โป้ยาจบไพ่ไม่รอเอาเผียวหน้ารอที่โป้เงินไม่ได้รอ
อ่าอยู่ในแดนไหนไม่กลัวครับ ที่กลัวก็คือหัวใจนะครับ
อ่า你铺落后那个，啊这么强的，这个罗卡的啊，我都有点啊，你铺。
อ้าวอ้าวใครจะลงนะครับ ใครจะลง ใครจะดึง
他们去都弄得垃圾样嘞，那个撇就了。
อ้าวอ่าคณะกรรมการครับ นับหน่อยว่าครบหรือยังนะครับฝั่งบ้านอากูพร้อมไหมครับครบไหมสองสี่หก
กองกองเชียร์
แปดเออไม่เก้าครับ
กองกองเชียร์ขยับหน่อยครับกองเชียร์ขยับหน่อย
สองสี่หกแปดสิบโอเคนะฮะฝั่งนี้บ้านอากู บ้านพญาไพละจอสองสี่หกแปดสิบโอเค
大哥时间，大哥时间，别别别住了，
อ่าใจเย็นเย็นๆนะใจเย็นเย็นขนาดรอบชิงที่สามยังดึงขนาดนี้กรรมการก็ไม่ไหวนะอ่าพร้อมหรือยังครับอ้าวนักกีฬาพร้อมหรือยังเอายกมือขึ้นก่อนรอบที่สามยกมือขึ้นเอายกมือขึ้น
大家都去了那大个嘞。ที่สาม 那把书起来了，那把书，
เออใครแก้สู้ๆ
那把书那屁股的二嘞，那我家嘞，
อ่าถ้าพร้อมแล้วฟังเสียงนกหวีดนะฮะสู้ไหมอ๋อหน้าแดงอยู่หน้าแดงอยู่เมื่อกี้ใส่มานะครับ
那把书喏。
ไม่ใส่มาทองแก้ว เออชิงที่สามก็ต้องมันกว่าชิงที่หนึ่งดิชิงที่หนึ่งเอาไว้สุดท้ายอ่ะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสอง เรียบร้อยครับเรียบร้อยเอ้ยสมศักดิ์ศรีนะฮะบอกแล้วนะฮะทีมที่สามของผู้หญิงสมศักดิ์ศรีมากนะครับ ทุ่มเทมากนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะฮะพ่อบ้านนวดให้นะครับ
โอ้สมศักดิ์ศรีมากเลยครับล้มทั้งยืนครับ
โอ้
ตอนนี้พญาไพล็อกจอนำอากูหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
อ่าตอนนี้นะครับอ่าเชือกแรกนะครับหรือเม็ดแรกนะพญาไพเล่าจอนำไปก่อน
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอ่ะที่ปูจ้าสิที่ปูจ้าอากูเอาใหม่อากูเอาใหม่
อากูบอกว่ายังไม่ยอม
อากูบ้านอากูแล้วเอาใหม่
เฮ้ยขอแก้มือ
ที่ปูจ้าสิเนาะ
อืมอากูบอกว่ายังไม่ยอมแค่รอบเดียวนะครับ มันต้องเจอรอบที่สองเดี๋ยวฉันตั้งหลักใหม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
ทะลุสิเลยทะลุสิเลยอาจารย์ก็เชียร์มาเชียร์เนี่ย
ผมบอกแล้วนะฮะชักเขยอหญิงหน้าอกไม่เกี่ยวนะครับสะโพกไม่เกี่ยว ต้นแขนกับนะขาอย่างเดียวนะ ต้องแข็งแรงนะครับ แข็งอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีแรงนะครับอ่าหน้าอกไม่เกี่ยว แขนอย่างเดียว แข็ง ต้องแข็งนะครับ แข็งหรือเปล่าอากองเชียร์สู้ไหมโอ้โหกองเชียร์ฝั่งนู้นดีเอากองเชียร์ฝั่งนี้สู้ไหม
ก็เชียร์กูว่าไง
เอาละ
อ่ะสู้ครับสู้สู้ทั้งสองทีม
ต้องเจอกันแล้วเอา ถ้าสู้แล้วฟังเสียงนกหวีดนะครับหนึ่งสอง
เอาละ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 
โอ้
ขาดีดีละขาดีดีละ 不要不要叫阿布的，
โห นี่ความสะใจนะครับความสะใจและพละกำลังนะครับ
你不了，你不了个的啊。
ผลสรุปนะครับชักเกยอหญิงนะครับที่สามได้แก่บ้านพญาไพโลโจนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับ
好了。